อันนี้จะเป็นการรวมตัวกันในรอบนานแค่ไหนครับที่แบบไม่ได้แบบเต็มวงแบบ full ขนาดเนี้ย
จริงๆก็รวมกันมาพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้จัดปาร์ตี้แบบนี้มานานแล้ว
อ่าครับ
อ่าค่ะจัดเต็มแน่นอนคืนนี้
ครับผมแน่นอนครับ
แน่นอน
ถึงทะลึ่งเวอร์ชันล่าสุดหน่อย
ถ้าเนี่ย
ทะลึ่ง Baby ครับก็คือเราพูดกันแบบเร็วๆนะครับ
อ่า
คือทะลึ่งอ่ะเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตของไทเท
yeah
นะครับก็อ่าทำให้เราเป็นแบบที่รู้จักถึงทุกวันนี้แล้วก็ยี่สิบอ่ะสิบแปด ปีผ่านมาเขาก็ยังเปิดเพลงทะลึ่งอยู่ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่เปิดทะลึ่งสนับสนุนไทเท ก็เลยอยากจะรีเมคทะลึ่งมาเป็นทะลึ่ง Baby
อ่า
revamp ใหม่ อ่าเพราะว่าทำงานร่วมกันเมื่อปีที่แล้วครับ แล้วเขาก็เขาก็บอกว่าเขาว่าชอบร้องเพลง เขาอยากทำเพลง ก็ก็เลยชวนน้องมาทำเพลงเลยครับ
อืม
ทั้งหมดมี guest กี่คนนะคะในในเพลงล่าสุด
ในเพลงอะครับมีทั้งหมด
มีทูพี ด้วยมี Fix ด้วยมีสลันด้วย
ใช่ ครับ and uh, Boss on the Beat ครับ
เนี่ย
แฟนๆตอบรับยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับ มันมีท่าเต้นให้ให้เขาแบบว่า engage ด้วยนะครับก็จะมี twerk challenge ที่อ่านำโดย
คนก็เล่นกันเยอะมาก
เนี่ย
ค่ะ
นำโดยฟ้าครับ
ค่ะแล้ว
กระแสก็ดีครับ
ทำได้ไหมคะแบบ challenge
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
ให้นักเต้นให้
ให้สาวๆดีกว่าครับให้สาวๆ
ให้สาวๆดีกว่า
อันนี้เราก็ดูอย่างเดียว
ดีกว่าฮะ
ใช่เออเรามี
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเต้นให้ดูนะ
แต่ดูงามกว่า
อ่า
คืนนี้ก็จะเป็นแสดงสดครั้งแรกของ
ใช่ครับ
เพลงนี้เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่
อย่างครบรอบ ยี่สิบสาม ปีแล้วมันจะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้แบบ
บิ๊กคอนเสิร์ตเอาแบบ new single
อะไรอีกไหมหลังจากเนี้
มี
มี
ยหลังจากเนี้ย
ครับมีมีครับกำลังกำลังคุยกำลังดีลอยู่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่อ่าประมาณหนึ่งครับ
แน่นอนครับ วางแผนกันอยู่
แต่ว่าไม่รู้ว่าช่วงไหนอาจจะท้ายปีต้นปีหน้า
ใช่
แต่ยังไง
ครับ
Rolling Loud ก่อนเนาะ
อ่า
เนี่ย
ใช่ไหมฮะ
Yes, April สิบสาม สิบสี่ สิบห้าที่พัทยา
อ่า
Legend Siam.
เออ
Please, everyone come out and party with us.
ครับ แล้วก็มา baby ใหม่ของเราก็คือ Titanium Power นะครับ Energy Drink ของเรานะ Vitamin Drink
อ่าไม่ใช่ ลูกสาวเหรอ
อ่าอันนั้นลูกจริง
ด้วย
อ๋อโอเคก็อ่าอ่าอ่าโอเค
แน่นอนอันนี้แน่นอน
ๆ อันนั้นเป็น baby อ่าเขาเรียกว่าธุรกิจใหม่ของพวกเรา Thaitanium นะครับผม
ครับฝาก
อันนี้
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ด้วยครับ
ทำในนามวงใช่ไหมคะทั้งหมด
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่เอ๊ะอ่าน้องๆเอาเอามาขวดนึงให้ให้พี่เขาดูหน่อยสิ
ครับ เนี่ย
Hey.
เอามาให้พี่ด้วยเพราะมันร้อน
แจกเขาแจกเขาเลยแจกทุกคนเลย
เออเอามาแจกเลย
ไม่แล้วไปไงมาไงถึงได้ทำตรงนี้คะหรือว่าเรา
It's hot.
อ่า
แบบจะได้แบบ energy drink ให้
เอาเวเล่าให้เวเล่า
คือมันมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเราอยู่ตลอดครับ เวลาเราไปทำงานหรือเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตหลังเวทีมันจะมีแบบว่าเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำเครื่องดื่มชูกำลังเหล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแต่เยอะ
ก็ไม่อยากขายเหล้าก็เลยอยากจะลองขาย energy drink ดูครับ
เออแล้วอันนี้มันร้อนไปนานเนี่ยครับหรือว่า
ร้อนไปนะสาม
สามเดือนสามเดือนสามเดือนนิดๆครับ
ครับ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างพี่
ก็ดีนะครับดีครับก็ทั่ว
ดีครับ
เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ทั่วประเทศแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มจัดจำหน่ายแบบแถวประเทศใกล้ๆครับ
แต่แต่หลายคนแบบว่าเพื่อนๆทำธุรกิจร่วมกันอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบมีแบบปัญหาอะไรเงี้ยเราเออเราก็
conflict อะไรเงี้ยกลัวไหม
มีไปแล้วครับ
กลัวปะ
กลับมาแล้วครับแล้วก็ทำต่อครับ
จริงเหรอ
หาทำใหม่ทำใหม่
จบ ทำใหม่ครับก็
หาเรื่องใหม่หาเรื่องใหม่
หาหาเรื่องใหม่ครับ
แสดงว่าก็มีมีมีปัญหากันอยู่บ้างก็
ก็มันมันใน ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมามันก็เคยมีปัญหาครับ แล้วก็เราก็เป็น Family ซึ่งเราก็คุยกัน
เออเออ
communicate กัน แล้วก็เคลียร์กัน แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาลุยกับ Power อ่า THAITANIUM
อ๋อ
ไทย
อ่า
ค่ะรวยรวยกันหรือยังคะแบบว่าทำธุรกิจแบบนี้
โอ้ยเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
อันอันเนี้ยอันเนี้ย
Amen
อ่ะ
I'm sweating.
อ๋อ
เออ
<laughs>
ค่ะลงทุนไปเท่าไหร่คะสิบล้านอย่างนี้ไหมคะ
อ่าลงทุนก็เยอะๆอยู่นะ
เยอะอยู่ครับ
มี partner ด้วยครับ มี partner
อ่า
ใช่
ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เราก็คือเคลียร์ใจกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแบบว่าไม่มีการแบบแตกอีกแน่นอนแบบว่าแบบมีปัญหาอะไรกันอีกแน่นอนแล้วหลังจากเนี้ยแน่นอนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันผ่านไปอีก ยี่สิบ ปีค่อยค่อยว่ากันครับแล้วก็
อีกยี่สิบปีค่อยว่ากัน
ค่อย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 แตกกันใหม่
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็เริ่มกลับมา ทีนึงครับ
แต่แต่ว่าช่วงนี้ก็คือ happy ดีทุกคน เลย
We good. We celebrating twenty-three years.
มันจะมีอันนึงอะมันจะมีอันนึงที่แตกก็คือพันล้านแตกนะครับ
เออ
อ่าอ่าอ่าสลับ
ผม
เออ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 
ค่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นอ่ารบกวนถามแบบเป็นคุณพ่อแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับผม นะ ก็ดีมากๆเลยครับ แต่เหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อย happy แล้วก็มีความสุขมากๆฟูมากครับ
ค่ะ
happy มากครับ
ก็ก็มีเวลาเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยไหมคะว่า
ครับผม ก็มีครับมีบ้างครับ <laughs> แต่แต่คุณแม่เขาจะ
ค่ะ
มีอ่ะเขาเรียกว่าเอ่อมีเวลามากกว่า
มีเวลามากกว่า
ใช่ครับผมฮะ
พี่ขันก็เลยเหงาคนเดียวป่ะคะตอนนี้
ไม่เหงาครับอยู่กับเพื่อนๆไปก่อนแล้วก็เลี้ยงหลานไปก่อนครับ
อ๋อ
อ่าฮะ
ลอง
<laughs>
yeah.
ชิมดูก่อนว่าว่ามันยากลำบากขนาดไหนครับ
อยากชิม
อ่ะชิมสิ
แล้วก็
อ๋อค่ะก็คือเขาก็มีครอบครัวกันไปแล้วแบบมีแบบเพื่อนๆอยากให้มีแฟนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ฮะ ก็ไม่มีใครไม่มีใครเขามาสนใจผมเขาก็ต้องไปดูลูกเขาครับ
อ๋อ
แบบพูดแบบน้อยใจเนาะ
อ๋อค่ะแต่แต่พี่เบย์ให้เทคนิคไหมคะในการเลี้ยงเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบบอกพี่
อืมลูกพี่ผ่านไปสิบปีแล้วก็คนละวัยกันแล้วอะ
เออ
แต่ก็ก็ให้เขาก็บอกว่าเตรียมตัวไม่ได้นอน เยอะๆ
ผมเข้าตอนนี้เข้าใจแล้วว่าที่มันพูดสมัยสิบปีที่แล้วเป็นยังไง
ค่ะอ่ะแต่ว่า
แต่มีแต่มีร้องเพลงอะไรให้ลูกแบบฮิปฮอปอะไรให้ลูกฟังไหมแบบว่าให้ลูกแบบซึมซับอะไรเลยไหม
โอ้ มี ทุกวันเลยครับ
เอ อ
Wheels on the bus go
<laughs> กล่อมทุกวันเลยครับ
Baby shark
Rosabella Rosabella
แล้วก็อยู่ใน playlist
Daddy's girl Daddy's girl
ตามไปด้วย
นี่แต่งเองใช่ไหม
<laughs> อย่างเงี้ย
ฟรีสไตล์เลยฮะ
เออ
อ่ะคืนนี้ถึงกี่ทุ่มคะเอ้ยถึงถึงตีเท่าไหร่เอ่ย
อ่าคืนนี้ถึงห้าทุ่มครับที่นี่นะครับ แล้วก็ถ้าจะไปต่อก็ค่อยว่ากันครับ
เอออ่ะขอบคุณแฟนๆหน่อยไหมคะอ่ะขอบคุณ
ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนนะครับจริง
ครับ
ๆ นะครับไทเทไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีพวกคุณ แล้วก็ขอบคุณพวกพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ที่สนับสนุนไทเทมาตลอดนะครับ
กันมาอยู่กันมายาวนานมาก
ดูดิดูมากี่กล้องยังยังยังมาเพื่อไทเท thank you
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากๆครับผม
so much ก็อ่า